โอเคเอาละฮะ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ challenge ที่น้องๆขอกันมานะ ก็คือชุดเกราะเพชรปลอมนะฮะ ก็มาอยู่กับคนเดิมนะฮะ ก็คือน้องนนท์นะครับผม โอเค นน
ครับ
นนท์สายเปย์ใช่ไหมนนท์
ไม่ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับ ก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ ขอแค่ตาเดียวก็ challenge สำเร็จแล้วนะฮะ โอเคครับ
ผมสายแจ้ครับ
โอเค ก็ ก็ เอ่อ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ ก็ไปดูเลยครับผม โอเค ไปเลย โอเคฮะมาต่อกลับมาต่อนะฮะ
โอ้โหด่านนี้
ผมก็จะใช้สาย เอ่อ เป็นทั่งนะฮะ จะได้แบบ
ปวดหัวเลยพี่ด่านนี้
ด่านนี้ใหม่ก็โอ้คงจะชนะนะฮะ
ปวดหัวเลย
โอ้
ใกล้ขนาดนี้
นนท์เอ้ย
ว้าวลงมาแล้ว
ไม่เป็นไรเรามีหลายตาในการเล่นเว้ย
โอ้ไหวนะพี่ไหวไหวไหว
เรามีหลายตาในการเล่นเว้ย
ผมไปนะ
ใครเปิดเพลงเฮี้ยมอะไรเนี่ย ไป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  หนึ่ง สอง สาม
เขาแม่งเลยพี่ พี่เข้าไปทำไม
โอ้ย โอเค พี่น้ำมาดิ
เข้าไปทำไมใครเปิดเพลงเดี๋ยวสิ
โอเคเดี๋ยวเรา ไม่ติดแล้วมั้ง ช่างแม่งเถอะ โอ้ยเหลือ
โอ้ใกล้ๆแล้วด้วยพี่
ติดแล้วแหละอีดอก กูเผลอใส่ snowpack ไว้ ชิบหายแล้ว เอาออกก่อน ขอออกแบบนะฮะ คือ snowpack เนี่ยจะทำให้เพลงเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะ
โอ้พี่
เอา
เฮ้ยพี่มันโดนลาวาไปแล้วใกล้ตายแล้ว
ใกล้ตายแล้วตะมันออกไปแล้ว
ให้มันเปิดเพลงเนี่ย
เฮ้ย มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน ออกก่อน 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 เดี๋ยว มันน่าจะมีไฟลาวากันกันไฟอยู่
มันมี มีความสุขมากเลยเปิดเพลงเนี่ยแต้วแต้ว
เปิดจังเลยนะอีเดอ
แต้วแต้ว
และไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
พี่มียาทำไฟ
มา กูว่ากินอ่ะ
แต้ว
โอ้ยเหี้ย น้องเห็นอะไรที่มันถือในมือมาเลย
โอ้โหน็อกแบ็กสามเด็กอย่าไปเลย
แน่นอน มึงมาดิ กูติดกำแพงเลยนะ มา
บางครั้งมันก็โง่ครับพี่
โคตรโง่อะเอาจริงๆ
ว้าว
ไอ้นี่ยังพอสู้ได้
ผมว่าตู้เพลงแม่งอยู่ข้างในไงเลย
เดี๋ยว เกือบตายห่าไอ้นนท์
จัดพี่จัด
โอเคถอดชุดเกราะแป๊บ โอเคครับผม จะเริ่มแล้ว ลืมช็อตถอดชุดเกราะจริงๆนะ ไม่งั้นผมตายแล้วน่าเจอนั่นนะ เฮ้ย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  โอเค นนท์
นะฮะ
เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย ข้างในมีคนเหรอวะตรงนั้นอะดูดิ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว พี่พี่มันบอกอยู่พี่
จะระยำเลยคอยดู โอ้ธนูแรงเหมือนกันนี่ โอ้ ต้องลดลดลดเลือดมันก่อนนะฮะ ออกมาเด ออกมาเด ออกมาเด
ลุยพี่ลุย
ไปแล้ว เป็นไงไรดอก
เป็นกำลังใจด้วยกันจริงอะไรเรา
โอ้ยพี่เลือกธนูหมดอ่ะ พี่รอดแทน
เฮ้ยมาเมา เฮ้ยไหวไหว
โอเค คอมโบครับผม เอาเอาลูกธนูมาจากไหน ฮัลโหลเหลือสองต่อสองแล้วนนท์จะชนะเลยแล้วนนท์ <laughs> เฮ้ยนนท์ ไม่กอด มานี่มึงอะ
ไอ้แม่แบบดูคนเปิดเพลงด้วยไอ้เนี่ย
เปิดเพลงเหรอมานี่ดิ มานี่ดิ เปิดทำไมใครให้เปิดเพลงฮะ ใครใครให้เปิด ฮะอ่ะใครเปิด ใครใคร ใครไอ้ยอด เฮ้ยเกือบตกแล้วมัน ไปแล้วมานี่เลือดมึงเหลือน้อยเลือดมึงเหลือน้อยนนนนนนน
เย้เย้เย้
โอ้ยทีเดียว โอเคครับคลิปมันจะสั้นไปนะเดี๋ยวไปอีกตาหนึ่งนะฮะโอเคไหมนนท์ สตาร์ไหม ใช้เลขสตาร์ไหมนนท์โอเคโอเคครับผม
ไปเลยพี่
แถมอีกสักตานะฮะ ก็นะครับผม ไม่ทำไมตาเดียวไม่ชนะเลยวะโคตรงง
เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องอยู่รอด
ใช่ต้องอยู่รอด ด่านนี้แหละ
หมาไก่
โอ้ พี่ลืมเปลี่ยนไอ้อันนี้แหละ ที่ครอบที่ครอบนี่ที่ครอบแม่งเลย ปั๊บ ตอนแรกก็ใส่ชุดเกราะได้แล้วนะ อ่าฮะ นนเอาไปชาร์ปไปพี่เอานี้อ่ะเอาไปชาร์ป เอาไปชาร์ปลงมาข้างล่าง เออแล้ว
ครับอ่ะ
ก็ทำดาบนนอะ พี่แค่ดาบหินธรรมดาพอละ
ยังแป๊บนึงก็กิน ก็กิน
ก็เกม
ยัง
ยัง
ยัง อ้าวพี่พี่รักอยู่
ใช่ พี่ยิงมัน
ไปบอกไปเลย พี่มาไปพี่มาไป แล้วบอกว่าตายอีก
โอ้ย วางบล็อกไม่ทัน
เอือตาย
เอือ
อู้เหลือแค่นึง ผมก็ไม่
โอเคครับคลิปนี้นะฮะ ก็จะเร็วไปหน่อยนะครับผม โอเค ก็ challenge นี้ก็สำเร็จไปนะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับผมที่ว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ นนท์สวัสดีกันดูดิ
สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ
ครับ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยว challenge ต่อไปก็จะอัดเลยนะ คือที่ขอมา challenge อะไรวะ
ห้ามคลิกซ้ายห้ามคลิกขวาห้ามคลิกอะไรเลยหรือเปล่า
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ challenge ไม่ใช่ชุดเกราะอะไรเลย ก็เหมือน challenge เกราะเพชรปลอมป่าวะ โอเค งั้นก็รวมไปเลยนะ ช่างแม่งฮะ โอเคครับผม ก็จะมีสอง challenge ในอันเดียวกันนะฮะ โอเคครับ โอเค สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย